กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านกับผมนายสมพงษ์ ศรีจันทร์ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนนาบอนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราชขอนำเสนอเอกสารหลักฐานเพื่อประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ประเภทบุคคลยอดเยี่ยมรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการดังต่อไปนี้ครับ
ประวัติการศึกษา จบระดับปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีทางการเกษตรจากวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งโรงเรียนพนมเบญจาสาขาจังหวัดกระบี่ และ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนนาบอนจนถึงปัจจุบัน ประสบการณ์ทำงาน ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดขยะ ส่งผลให้โรงเรียนนาบอนได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีมาก ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ส่งผลให้โรงเรียนนาบอนได้รับรางวัลระดับชาติ สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเกียรติบัตรดีเด่นจากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ผลงานดีเด่น รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลเหรียญทองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ในงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกระทรวงศึกษาธิการและสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ได้รับโล่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นโยบายการพัฒนาคุณภาพภายในโรงเรียนนาบอน ภายใต้ปรัชญา Children are precious they can learn and develop เด็กคือทรัพยากรบุคคลอันทรงค่ายิ่ง ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ เป้าหมายการพัฒนาคน โดยมุ่งสร้างคุณลักษณะในตัวนักเรียนให้เกิดคุณลักษณะ ห้า ประการ ตามปณิธานที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น ทำงานเป็น เน้นคุณธรรม นำชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนนาบอนมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาระดับสากล มีทักษะชีวิตและวิถีชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นไทย องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในรอบปีที่แล้ว ผลการประเมินโดยรวมในความสามารถการอ่านเพื่อการอ่านคล่องเขียนคล่องของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก อยู่ระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดสอง ตัวชี้วัดที่สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็น ผลการประเมินโดยรวมในความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และการสร้างนวัตกรรมของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่ศูนย์ ตัวชี้วัดที่สาม ผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในทุกกลุ่มสาระ ผลการทดสอบตามหลักสูตรสถานศึกษาของนักเรียนทุกระดับชั้น ค่าเฉลี่ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ผลการประเมินโดยรวมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนโรงเรียนนาบอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกห้า ตัวชี้วัดที่ห้า นักเรียนได้รับรางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก รางวัลระดับเหรียญเงินจากกิจกรรมการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารจัดการ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา มีการวางแผนจัดทำปรับปรุงประมวลผลการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนในทุกด้าน ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนผ่านเว็บไซต์ของสถานศึกษา สองจุดสอง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ จัดทำโครงการกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้ทุกพื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนา สองจุดสาม การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายความต้องการและปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมในการระดมความคิดพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ใช้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สองจุดสี่ การให้บริการด้านสถานที่ มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการอาคารสถานที่อย่างเหมาะสม ตามลักษณะการใช้งานในแต่ละสถานที่ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ปลั๊กไฟ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ทีวี เครื่องฉายภาพโปรเจคเตอร์ เป็นต้น สองจุดห้า การบริหารจัดการด้านงบประมาณ มีการใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการใช้งบประมาณตามแผนงาน มีกระบวนการปฏิบัติงานตามวงจร พี ดี ซี เอ จึงทำให้การใช้งบประมาณของโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดหก การบริหารงานด้านบุคคล มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรอย่างเหมาะสม เช่นการส่งเสริมสนับสนุนความก้าวหน้าในวิชาชีพ ในการเลื่อนวิทยาฐานะ